ก็สำหรับวันนี้นะครับ เรามาเที่ยว Macau กันก็เลยจะมาแนะนำให้รู้จักเงิน Macau กันนิดหนึ่งนะครับ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็มีทั้งแบงค์และก็เหรียญนะฮะ บางประเทศนี่ไม่ได้ใช้เหรียญกันแล้ว แต่ว่าอย่างประเทศไทยเรากับเนี่ยฮะ Macau ก็ยังใช้เหรียญกันอยู่นะครับ อย่างเหรียญที่เห็นนี่จะเป็นเหรียญที่ห้าพาตาก้านะครับ หน่วยสกุลเงินของเขาเรียกว่าพาตาก้านะครับนะฮะก็หนึ่งพาตาก้าก็ประมาณสี่บาทนิดๆนะครับ แล้วแต่ว่าช่วงเวลานะ บางทีก็ขึ้นถึง สี่จุดห้า ก็มีนะ ก็ราวๆนี้ละกันประมาณ สี่ กว่าๆนะฮะ นี่เป็นแบงค์สิบ สิบพาตาก้า ยี่สิบพาตาก้านะครับ เดี๋ยวนะแบงค์สิบนี่ให้ดูด้านหน้าด้านหลังนิดหนึ่งแบงค์ยี่สิบเป็นแบบนี้นะฮะแบงค์ร้อยส่วนนี้เป็นแบงค์ห้าร้อยนะครับ